สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา ใส่ซองกุญแจของ Ford Ranger นะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่นะ อันเก่าใช้มา ห้า ปีขาด หมดแล้วครับ เป็นซองหนังนะฮะ หนังน่าจะหนัง พี ยู นะครับ ไม่ใช่หนังแท้นะ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ เนี่ยก็ต้องใส่เนี่ย ใส่มันตรงครับ เนี่ย ใส่ ใส่เสร็จ ก็สวยงาม เราคลายตัวนี้ออกก่อน เป็นคลิปล็อก คลายสปริง มันออก เสียบเข้าไปครับ ก็ใส่ พอเสียบเข้ารู จัดให้สวยๆนะครับจัดให้ตำแหน่งพอดี ใส่ตัวนี้ตัวล็อก ก็ใส่ สปริงล็อกอีกที สวยงามครับ